อัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะ มีข่าวใหม่ๆของสาวๆ blackpink มาฝากนะคะ ข่าวแรกก่อนเลยละกันค่ะ อันนี้น่าลุ้นมากๆเลยเนาะ เพราะว่าโอริโอค่ะ ที่ร่วมงานกันกับ blackpink เขาวางแผนนะคะ ที่จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศไทยเราด้วย เหมือนกันกับประเทศอื่นๆค่ะ ในภูมิภาคนี้นะคะ โดยจะเริ่มวางขายค่ะ กลางเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ แล้วก็จะมีการเปิดตัวแคมเปญค่ะ โอริโอ blackpink อย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 6-7 มกราคม ที่สยามบล็อกนะคะ ภายในบริเวณสยามสแควร์อีกด้วยค่ะ เอ๊ะ อะไรยังไงกันนะคะ เปิดตัววันที่ 6เหรอคะ เป็นวันแรก ซึ่งแน่นอนค่ะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็ตรงกันกับที่สาวๆ blackpink นะคะกำลังจะมาขึ้นเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทยก็คือวันที่ 7 วันที่ 8 มกราคมนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ว้าว อย่างนี้ก็มีหวังหรือเปล่า สาวๆ blackpink เนี่ยจะไปร่วมงานด้วยหรือเปล่า น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คล้ายๆกันกับ Dentiste เนาะ เพราะว่า Dentiste เองเนี่ยหลังจากที่ blackpink เล่นคอนเสิร์ตจบปุ๊บนะคะ น้องลิซ่าค่ะก็จะไปร่วมงาน Meet and Greet กับทาง Dentiste ต่อในวันที่ 9 มกราคมอีกด้วย เรียกว่าน้ามาไทยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 9 มกราคมเนี่ยก็อาจจะออกงานแบบยาวๆ 4 วันติดกันเลยก็เป็นได้นะคะ ยังไงมาตามดูกันต่อไปค่ะคุณผู้ชม แต่มีงานนึงแน่ๆค่ะ ถึงแม้ว่าพวกเธอจะได้รางวัลนะ ก็คงจะไม่ได้ไปรับนะคะ เอ๊ะ หรือว่า YG จะส่งทีมแดนเซอร์ไปรับแทน แต่คิดว่าไม่น่าจะนะ เพราะว่าแม้แต่แดนเซอร์ก็คงจะไม่ว่างเหมือนกัน นั่นก็คืองาน Golden Disc Award รางวัลเกียรติยศของเกาหลี ที่ปีนี้ค่ะมาจัดที่ประเทศไทยนะคะ ที่ราชมังคลานั่นเอง โดยสาวๆ blackpink ค่ะ มีชื่อเข้าชิงถึง 2 สาขานะคะ นั่นก็คือ 1 ค่ะ สาขาดิจิตอลค่ะ จาก Pink Venom แล้วก็ 2 ก็คืออัลบั้มนะคะ จาก Born Pink ก็จัดที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า blackpink ก็คงจะไม่ว่างไปนะคะ เพราะว่าตรงกันกับวันที่พวกเธอเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่สนามศุภชลาศัยนั่นเองนะคะ ส่วนข่าวถัดมาค่ะ อันนี้ได้รับเลยนะคะ เป็น billboard นะคะ ที่มีการจัดอันดับให้กับอัลบั้ม Born Pink ของ blackpink ค่ะ ว่าเป็นอัลบั้มที่ดีที่สุดนะคะ อันดับที่ 42 ในปี 2022 นี้อีกด้วย ซึ่งพิเศษก็ตรงที่เป็นอัลบั้ม K-pop เพียงอัลบั้มเดียวนะคะ ที่อยู่ใน list นี้เลยนะคะ ในเกาหลีค่ะ จะจัดอันดับยังไงเนี่ยไม่รู้นะคะ แต่รู้แต่ว่า blackpink เนี่ยนอกบ้านปังมากๆจริงๆค่ะ ก็ติดเข้าไปค่ะ เป็น K-pop วงเดียวซะด้วยนะคะ สมแล้วล่ะค่ะ ที่ Time ปีนี้เนี่ยยกให้พวกเธอค่ะเป็น Entertainer of the Year นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็เป็นคนที่เคยได้ในปีก่อนๆนะในรางวัลเดียวกันนะคะ นั่นก็คือปี 2019 ค่ะ ก็คือ Lizzo ส่วนปี 2020 BTS นะคะ 2021 ก็ Olivia Rodrigo ค่ะ และปีนี้ค่ะสาวๆ blackpink นั่นเองนะคะ พวกเธอค่ะก็ได้รับรางวัลเดียวกันนี้นะคะจาก Time ค่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆของสาวๆ blackpink มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า